อยู่กับน้าต้องครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จัก Zamioculcas zamiifolia หรือ zzplant ในแบบที่ลึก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 นะครับผมแต่ว่าง่ายครับผม ผมจะอธิบายแบบง่ายๆครับผมเมื่อท่านผู้ชมรู้แล้วเนี่ยจะสามารถที่จะดูแลเขาได้เป็นอย่างดีครับผม สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องครับผมพ่อบ้านลุยสวนครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักต้นเจ้านี่เลยครับผมกวักมรกต Zamioculcas zamiifolia นะครับผมหรือ zzplant นะครับผม CC ตัว Z Z Z CC Plant นะครับผมซึ่งเจ้าต้นไม้ต้นนี้นะครับผมมันเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกานะครับผมแล้วก็พอตอนช่วงจังหวะ ช่วงตอนนู้นปี 1996 นะครับผมก็คือประมาณ 30-40 ปีแล้วเนี่ยนะครับผมชาวดัตช์ก็เป็นคน ไปเจอต้นไม้ต้นนี้แล้วก็เอาต้นไม้ต้นนี้เนี่ยไปแพร่กระจายไปแบบทั่วทุกมุมโลกนะครับเนื่องจากว่าต้นไม้ของเขาต้นไม้ต้นชนิดนี้เนี่ยนะครับผมเขามีสีสันไอ้ต้นนี้เป็นสีนิลนะครับผมหรือที่เรียกว่าเป็นเลเว่นนะครับ Black Raven ก็คือเป็นแบบสีดำขลับเป็นมรกตนะครับผมถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสีเขียวมันวาวนะครับจึงเป็นที่มาของเขาว่ากวักมรกตนะครับภาษาอังกฤษก็อาจจะมีคำว่าเป็นชื่อเล่นว่า zzplant นะครับหรือคำว่า Emerald Palm ก็มีก็คือเป็นเหมือนก็ต้นปาล์มที่เป็นมรกตนะมันก็จะ ชื่อก็จะชื่อเล่นเขาก็จะคล้ายๆกันกับเหมือนกัน คล้ายๆกันในแต่ละภูมิภาคนะครับผมก็คือเป็นการเป็นเกี่ยวกับ ความสวยงามครับผมเป็นมรกตแบบชื่อมงคลนะครับผม ทีนี้เจ้าต้นนี้เนี่ยนะครับผมมัน เลี้ยงง่ายโตง่ายนะครับผมและเป็นที่มีความนิยมทำไมเขาถึงมีความนิยมนะมีความนิยมในการปลูกนะครับ พวกฝรั่งนะครับในเมืองหนาวนะครับผมเขาจะปลูกไอ้ต้นนี้ในบ้านเหมือนกันในบ้านเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะแต่บ้านเรานะครับผมที่มี ที่นิยมปลูกนะครับผม ที่เขานิยมก็คือว่าหนึ่งก็คือใบเนี่ยมันสีขนาดของเขาเนี่ยก็กำลังดีเลี้ยงในบ้านก็ได้เลี้ยงนอกบ้านก็ได้นะครับมีความอึดมีความทนนะครับผมใบมีสีเขียวเข้มนะครับผมที่แบบสว่างสดใสมีความมันวาวนะครับผมสามารถที่จะช่วยในการเสริมสร้างบรรยากาศที่แบบเป็นสีเขียวในบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแผนไทยนะครับผมแผนจีนก็คือสามารถที่จะเอามาใช้ในการปรับวางปรับฮวงจุ้ยได้นะครับผม เขามีความทนนะครับผมก็จะโดนแดดโดนฝนนะแต่เขาอาจจะไม่ทนน้ำที่แฉะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คือไม่ได้รดน้ำนานๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ เรียกว่า NASA เขาเอาขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับพบว่ามีเป็นต้นไม้เนี่ยที่มันสามารถที่จะฟอกอากาศได้นะครับผมในปี 2010 เนี่ยนะครับเขาเอาไปใช้ในการพบว่ามันสามารถที่จะฟอกอากาศได้ไอ้พวกแบบว่า สารไซลีนนะครับผมหรือแก๊สพิษที่เกิดที่อยู่ในสภาพอากาศนะครับที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยนะเวลาที่เอาต้นไม้ต้นนี้ไปวางเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยปลดปล่อย ฟอกอากาศได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยปลดปล่อยออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนได้นะครับผม ทีนี้ตัวไอ้เจ้า zzplant เนี่ยนะครับผม เป็นต้นไม้ที่เขาแบบว่าไม่เรื่องมากนะครับผมไม่เรื่องมากเลยแล้วก็ไอ้ตัวปัญหาที่เราอาจจะเจอบ่อยเนี่ยนะครับผมที่เขากลัวก็คือว่า รากเน่าโคนเน่า จากการที่เราดูแลเยอะเกินไปก็คือรดน้ำเยอะเกินไปนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแบบแลแบบทางสายกลางนะครับผมรดนั้น 2-3 วันรดน้ำทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ปลูกขึ้นได้ง่ายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยปลูกในห้องนอนได้ปลูกในห้องนอนได้เพราะว่ากลางวันกลางคืนเขาจะปลดปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมานะครับผมแล้วก็ช่วยฟอกสารพิษได้นะครับผมวางหน้าบ้านก็ได้ปรับฮวงจุ้ยก็ได้นะครับผม ดีงามเลยนะครับผมทีนี้ ในสายพันธุ์ของเขาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ในบางครั้งก็จะมีแบบเป็นแบบว่าตัวอื่นๆนะครับผมที่ สวยงามนะครับผมก็จะมีเป็นแบบนี่สีดำนิลนะครับก็คือชื่อเล่นก็คือ Black Raven นะครับผมหรือกลุ่มของพวกที่เป็นเรียกว่ากวักดำนะครับผมกวักนิลก็เรียกกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่แบบว่า นิยมกันก็คือต้นไม้ด่างนะครับผมหรือกวักที่เป็นใบด่างที่เป็นเขียวด่างเนี่ยนะครับโอ้ราคาตอนนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินอันนี้เขียวธรรมดานะครับผมแต่ถ้าเกิดเขียวด่างเนี่ยใบหนึ่งก็ตกประมาณแบบ300อัพอะนะครับผมประมาณ300ถึง500ได้ถ้าเกิดชำในดินแล้วนะครับมีรากแล้วก็500ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นใบสีเขียวนะครับผม เห็นว่าชื่อตามชื่อเลยใบมีมันความมันวาวนะครับผมสวยงาม ถ้าเกิดเป็นใบด่างก็ยิ่งแพงและยิ่งที่เป็นดำด่างชมพูยิ่งโคตรแพงเลยเรียกว่าบางทีโอ้โหใบหนึ่งเนี่ยนะครับใบหนึ่งเนี่ยนะราคาเป็นหมื่นเลยนะครับผมมีการซื้อขายกันนะครับตอนนี้ในเพจที่ผมตามเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยตก 20,000 นะแค่ใบเดียวนะใบเดียวตก 20,000 ก็แพงมาก <laughs> แพงมากนะครับก็คือถ้าใครได้ไปก็ หรือว่าได้ต้นไม้ราคาแพงก็คือจะต้องมีรู้จักวิธีการเลี้ยงเขาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะไม่ให้เขาตายนะครับผม เขาไม่ต้องการดูแลนะครับไม่มีดินที่แบบว่าต้องแบบพิเศษอะไรแต่ว่าขอให้มีการระบายน้ำดีก็พอนะครับผมทีนี้การระบายน้ำที่ดีเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือเวลาที่เรา เทน้ำลงไปน้ำก็ไหลฟืดออกมาได้ดีนะครับผมถ้าเกิดสูตรแบบบ้านๆก็คือใช้ดินถุงนะครับดินกับมะพร้าวปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วหมักเอาไว้ต้องหมักก่อนนะถ้ายิ่งหมักยิ่งนานแล้วก็ใส่น้ำหมักก่อนนะครับจะเป็นน้ำหมักอะไรก็ได้นะครับผมก็ชอบใช้จาวปลวกนะ EM ก็ได้นะครับประมาณ1สัปดาห์ก่อนหรือไม่ก็ประมาณสักแบบเดือนนึงเลยก็ได้หมักดินไปลืมๆเลยเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาใช้นะครับถ้าแบบว่าสูตรอันนี้สูตรแบบบ้านนะแต่ถ้าสูตรแบบพิเศษนะเราอาจจะใช้ดินของแคคตัสที่ปลูกแคคตัสมาใช้เลยก็ได้แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะครับผม ซึ่งไอตัวดินสำหรับปลูกกวักมรกตเนี่ย เดี๋ยวไว้กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาแบบ ปรุงดินสำหรับกวักมรกตทั้งแบบว่าสูตรแบบบ้านๆนะครับแล้วก็สูตรแบบเทพนะเทพแบบว่าก็คือเราใช้ส่วนผสมที่เป็นเอามาจากต่างประเทศใส่เช่น peat moss perlite vermiculite อะไรพวกนี้นะให้แบบดูมีความอลังนะเพราะว่าต้นไม้เราซื้อมาแพงเพราะฉะนั้นดินเราก็แบบต้องมีความพิเศษนิดนึง นะครับผมก็เดี๋ยวจะมา สอนดูคุยกันในคลิปต่อไป แสงนะครับผมที่เขาต้องการเนี่ยเขาไม่ต้องการแสงแดดจัดนะครับถ้าโดนแสงแดดโดยตรงโดยเฉพาะโดนแสงแดดโดยตรงเนี่ยมีโอกาสที่จะตายได้นะครับแล้วก็ใบเนี่ยจะเป็นใบแบบเหี่ยวๆหรือปลายใบจะเหลืองเป็นเฉดเขาเรียกว่าเป็น shade yellow ก็คือจะเป็นใบเหลืองนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับผมทีนี้ ในตัว ถ้าเราปลูกในร่มเนี่ยในบ้านเนี่ยนะครับผมมีแสงแดดไม่โดนแดดโดยตรงนะไม่โดนแดดโดยตรงเขาก็อยู่ได้แบบสบายๆวางในห้องนอนก็ได้แต่ถ้าเกิดวางในบ้านในตัวบ้านเลยเนี่ยนะครับอาจจะต้องเอาเขาออกมาตากแดดสักหน่อยนะครับวันหนึ่งก็ อาทิตย์หนึ่งขอโทษอาทิตย์หนึ่งอาจจะสักวัน2วันอะไรประมาณนี้นะครับผม เขาไม่ชอบแดดโดยตรงเพราะฉะนั้นก็คือวางในที่ที่แบบเป็นร่มๆนะครับผม แล้วก็ ส่วนถ้าเกิดว่าก็ส่วนเรื่องของน้ำนะครับเขาไม่ชอบน้ำนะครับชอบแบบว่าดินที่ระบายน้ำดีก็คือถ้าดินแห้งก็ค่อยรดถ้าดินไม่แห้งก็ไม่ต้องรดก็ได้หรือก็ดูสัก 2-3 วันก็ค่อยรดทีหนึ่งก็ได้นะครับผมทีนี้ เวลาที่เขาเอามาลดน้ำเนี่ยนะครับผมเขาก็จะลดน้ำแบบ เดี๋ยว <laughs> รดน้ำไปแล้วเขาไม่ชอบน้ำมากนะครับผมเวลารดน้ำก็ราดไปทั่วๆครับผมให้มันชุ่มชื้นนะครับผม โอเคทีนี้ เจ้าต้นส่วนประกอบของต้นของเขาเนี่ยนะครับผมของเจ้าสีของต้นกวักมรกตเนี่ยลำต้นเขาเป็นลักษณะที่เป็นลำต้นใต้ดินนะครับให้นึกถึงไอ้ตัวนี่ผมเอาตัวอย่างมาดูนี่ต้นนี้นะครับอันนี้เป็นกวักดำ อันนี้ครับที่เห็นเป็นหน่อเนี่ยเป็นอ้วนๆกลมๆเนี่ยอันนี้คือลำต้นใต้ดินของเขาอันนี้มันควรจะอยู่ในดินนะครับผมส่วนนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น root zone ของเขาให้ควรจะต้องอยู่ในดินเพราะว่าในบางคนเนี่ยนะครับ มีเทคนิคในการปลูกแบบว่าปลูกแบบโชว์โขดก็คือโชว์ไอ้โขดไอ้ต้นไม้ไอ้ต้นหน่ออ้วนๆอันนี้นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันเพียงแต่ว่า เวลาที่เอาโชว์โขดของเขาเนี่ยนะครับอัตรามันจะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของต้นไม้ของเขาเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับมันจะน้อยลงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปลูกสำหรับที่จะตั้งต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยควรจะทำให้ต้องให้ส่วนที่เป็น root zone นะครับหรือส่วนที่เป็นของรากเนี่ยนะตั้งแต่ตรงโซนตรงบริเวณตรงเนี้ยนะครับตรงบริเวณตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ใต้ดินไม่ควรให้เป็นโผล่ออกมานอกอันนี้นิ้วผมเนี่ยเป็นดินนะไม่ให้ระดับไม่ควรจะอยู่อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเพื่อที่จะวางประดับสวยงามนะควรจะปลูกไงก็ได้แต่ถ้าตั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็คือจะต้อง ให้ดินมันอยู่ข้างในนี้แล้วคือเนื่องมาจากว่าตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นลำต้นแล้วก็ส่วนเนี่ยนะครับตั้งแต่ก้านปรื๊ดขึ้นมาเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นส่วนของใบเรียกว่าเป็นส่วนของใบของเขาทั้งหมดเลยนะลำต้นเขาก็อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นเขามีความสามารถในการที่จะสะสมอาหารในหัวได้ในลำต้นได้แล้วก็ในใบอวบๆของเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องการน้ำเยอะนะครับเหมือนต้นไม้ต้นอื่นนะครับเรามาดูเรื่องต่อไปอีก การเพาะพันธุ์หรือการขยายพันธุ์ของเขาเขาขยายพันธุ์ได้ง่ายมากนะครับผมเราจะใช้ส่วนประกอบใบอย่างนี้ตัดจิ้มลงดินหรือเอาไปชำในน้ำก็งอกนะครับผมตัดส่วนยอดออกมานะครับผมแบบอย่างนี้นะครับผมปักลงดินก็งอกหรือใช้ต้นก้านอวบแบบนี้นะครับผมปักลงดินก็งอกเหมือนกันนะครับหรือบางคนโหดหน่อยก็คือใช้แต่ก้านอวบแบบนี้ปักลงดินก็งอกเช่นเดียวกันนะครับผมเขาเป็นต้นไม้ที่แบบว่าไม่เรื่องมากเหมือนที่ผมเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับผม ทีนี้ มาเรื่องของปุ๋ยนะครับผมเขาต้องการปุ๋ยไม่เยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าปุ๋ยธรรมชาติก็คือใช้แบบปุ๋ยไส้เดือนก็ได้หรือปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะครับผมย้ำว่าต้องเป็นหมักนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขี้เกียจดูแลก็คือใช้ปุ๋ยไส้เดือนง่ายดีครับผมไม่ต้องหมักอะไรเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็ต้องเอาไปหมักก่อนประมาณเป็นเดือนนะครับผมกว่าที่เราเอามาใช้ได้เนื่องจากว่าในปุ๋ยคอกเนี่ยถ้าเอามาใช้สดเนี่ยมันมีความร้อนแล้วก็อาจจะทำให้มีพวกแมลงศัตรูพืชอะไรพวกนี้เยอะนะครับผม เรื่องของไอ้ตัวเจ้าแมลงศัตรูพืชของเขาเนี่ยนะครับก็น้อยครับไม่ค่อยมีแต่ว่าไอ้ที่เจอกันก็คือบางทีเนี่ยมันมีมดเข้าไปทำรังในใต้ดินนะครับผมมันมากับบางทีในวัสดุปลูกที่บางทีไม่สะอาดนะครับผมวิธีการแก้ไขนะครับบางท่านก็อาจจะใช้ตัว Starker G นะครับโรยไปตรงก้นหลุมก่อนที่จะเอาลงปลูกนะครับก็ใช้ได้หรือเราใช้น้ำหมักพวกกลุ่มไล่แมลงพวกน้ำหมักควันไม้หรืออะไรพวกนี้ราดไปเดือน จะอาทิตย์ละครั้งหรือ 2-3 อาทิตย์ครั้งนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วศัตรูพืชของเขาน้อยค่อนข้างน้อยครับผม แล้วก็ ไอ้ที่เป็น ที่จะทำให้ต้นไม้เรา <laughs> มีปัญหาได้ก็คือเด็กหมาแมววิ่งชนนะครับจะเจอได้ง่ายกว่านะครับผมก็ โอเคเมื่อกี้เรื่องแสงแล้วรดน้ำแล้วนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยเมื่อกี้บอกไปแล้วปุ๋ยไส้เดือนถ้าเกิดว่าใช้เป็นเคมีใช้สูตรเสมอครับผมจะใช้เป็นสูตร13 13 13ก็ได้นะครับหรือใช้พวกออสโมโคสเทอร์โบโคสที่เป็นปุ๋ยละลายช้าโรยไปนิดหน่อยก็ได้นะครับผมแต่ผมจะเป็นพวกแบบไฮบริดนะครับผมก็คือใส่ละลายช้าด้วยใส่ปุ๋ย พวกไส้เดือนด้วยนะครับปุ๋ยจากทำออร์แกนิกด้วยแล้วก็ ที่ชอบพิเศษก็คือใช้ตัวน้ำหมักนะครับทีนี้น้ำหมักที่เราใช้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีให้เลือกน้ำหมักเยอะมาก EM หน่อกล้วยตัว อะไรนะฮอร์โมนไข่นะผมเห็นผมไล่ดูคลิปที่เขาสอนเนี่ยเขาจะนิยมแชร์กันว่าใช้เป็นลักษณะที่เป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเอามาลดราดซึ่งความเห็นของผมเนี่ยผมไม่เห็นด้วยว่ามันจะ เจริญเติบโตได้เร่งการเจริญเติบโตได้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะเร่งการเจริญเติบโตเนี่ย ใช้ น้ำหมักหน่อกล้วยดีกว่าเนื่องจากอะไรครับผมเนื่องจากว่า ตัวตามโครงสร้างหรือตามสรีระของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นต้นที่เป็นแบบว่าลำต้นใต้ดินแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราปักเนี่ยไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าตัวไซโตไคยานินนะมันจะเร่งการออกตาข้าง จำในฟังดีนะออกตาข้างออกผลติดดอก <laughs> เพราะนั้นมันไม่น่าเกี่ยวนะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเร่ง ให้หน่อมันออกมาเน้นการแตกหน่อขึ้นมาเนี่ย มันควรจะต้องเลือกน้ำหมักที่มี ส่วนประกอบของออกซิโตซิน ออกซิน สารส่วนประกอบของออกซินซึ่งมีมากในกลุ่มของพวกจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับผมคิดว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยน่าจะเหมาะสมมีสารออกซินอยู่เยอะและจะกระตุ้นการปรับสมดุลของดินแล้วก็ช่วยเร่งการสร้างพวกหน่อที่มันอยู่ใต้ดินตรงนี้ได้นะครับผม อีกอันนึงที่น่าสนใจคือจุลินทรีย์ตัวเจ้าจุลินทรีย์จาวปลวกก็น่าสนใจนะครับก็น่าจะเร่งมีเรื่องของตัวออกซินสูงสามารถที่จะเร่งไอ้นี้ได้แต่ว่า ส่วนตัวผมใช้เป็นหน่อกล้วยนะครับผม นะครับก็สลับกับจาวปลวกบ้างนะครับผมแต่ว่าหลักๆก็ใช้หน่อกล้วยกับไตโคเดอร์มาครับผมก็จะได้ผลดีกว่าคิดว่าได้ผลดีแล้วก็ถ้าตามทฤษฎีน่าจะตรงกับชนิดของต้นไม้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไข่นมสดอ่ะผมว่ามันไม่ตรงอ่ะมันเร่งดอกเร่งการติดตานะครับผมแต่อันนี้เราจะต้อง สร้างหน่อขึ้นมาใหม่ซึ่งมันเหมือนกับต้นเขาเนี่ยมันเหมือนต้นกล้วยอะครับผมนะหน่อกล้วยมันก็น่าจะมีจุลินทรีย์ที่มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตให้กับเขามากกว่านะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งเป็นทุกเรื่องที่เราควรจะต้องทราบนะครับรู้แล้วเป็นเคล็ดลับที่เราทราบก่อนที่เราจะต้องเลี้ยงทำไมถึงต้องรู้ก่อนเพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะครับมีราคาแพงนะตอนนี้ผม เริ่มเลี้ยงต้นไม้ไอตัวต้นกวักด่างเนี่ยนะครับอยู่ ปริมาณพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะต้องเรียนรู้ว่าธรรมชาติของเขาชอบอะไรแบบไหนเพื่อที่จะ ให้ไอ้ต้นไม้ราคาแพงเนี่ยเขาอยู่เล็ดอยู่รอดโตนะครับได้อย่างแบบ เจริญงอกงามได้อย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงแล้วตายนะครับฉะนั้น ก็เลยต้องหาความรู้แล้วก็อย่า แบบว่าเขาว่าแบบอย่างนั้นใช้อันนั้นใช้อันนี้นะครับต้องลองทำด้วยตัวเองที่ผมพูดมาท่านก็ต้องลองทำด้วยตัวเองนะครับว่าใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดผมทำแล้วมันดีเนี่ยผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกันนะครับผมโอเคครับถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนดูเลยนะครับผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ในครั้งต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ